สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่ร้านป้าติ๋มไก่ต้มน้ำปลาค่ะอำเภอบางละมุงนะคะ นี่เลยค่ะดูบรรยากาศร้านนะคะ ก็จะมีตู้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะที่จอง เขียนคิวนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะพาบุกหลังร้านนะคะ มาดูนะคะว่าร้านของป้าติ๋มไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยอร่อยแล้วก็เขาลือกันว่าร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ นี่เลยแอบพามาดูหลังร้านนะคะ วันหนึ่งที่ร้านนี้นะคะก็ต้มได้ประมาณ 400 ตัวนะคะ ก็เต็มแม็กแล้ว มีทั้งโทรจองล่วงหน้านะคะ มีทั้ง Walk in นะคะ ทางร้านนะคะเปิดตั้งแต่7โมงครึ่งนะคะถึง5โมงเย็นนะคะ แล้วก็ สามารถนะคะโทรสั่งล่วงหน้าได้นะคะ นี่เลยทางร้านนะคะ เมนูทางร้านมีทั้งเป็ดแล้วก็ไก่นะคะ อร่อยมากๆ น้ำจิ้มนี่รสเด็ดมากเลยค่ะ อันนี้แอนุชนะคะพามาดูหลังร้านนะคะนี่เลยค่ะ พนักงานแล้วก็ ลูกหลานเจ้าของร้านนะคะนี่ค่ะป้าติ๋มนะคะก็แก่มากแล้วก็ทำได้นะคะ ประมาณวันละ 400 ตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากนะคะ เนื่องจากทุกคนค่ะดูบรรยากาศนะคะ ก็ยังจะใช้ เตาถ่านนะคะ กว่าจะได้แต่ละตัวแล้วเนื้อเนี่ยตุ๋นจนแบบว่านิ่มมากอร่อยมากนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะอุดหนุนร้านป้าติ๋มได้นะคะ นี่เลยเปิดขายตั้งแต่7โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ เบอร์โทรตามที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้านะคะเขียนบัตรคิวแล้วรอสักครู่ค่ะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆนะคะ รอให้ ทางร้านนะคะจัดคิวนะคะ ของอร่อยก็ต้องรอนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเวียนนะคะ อุดหนุนนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ ร้านป้าติ๋มได้เลยนะคะ